สวัสดีครับผมครับ ผมสิมาอัปเดตนะครับ คีย์บอร์ดล่าสุดตอนนี้นะครับ PSR E สี่ สอง สาม นะครับ ติดจองเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ได้มารีวิวได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอาจารย์อยู่ทางสายไหมกรุงเทพฯนะครับ เพิ่นเป็นแฟนคลับติดตามนะครับ ช่อง YouTube บ่าวต้าพ่อลูกสามนะครับพอเห็นคีย์บอร์ดตัวนี้มานะครับ เพิ่นเปิดเบิงเพิ่นฟ้าวโทรมาเลยนะครับ โอนมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะได้ลงจังหวะแต่งเสียงให้เพิ่นนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เพิ่นเบิงแป๊บเดียวนะครับ เพิ่นสนใจเพิ่นโทรมาโลดนะครับ เพิ่นบ่คิดหยังหลายนะครับ เพราะว่าเพิ่นติดตามมาตลอดนะครับ เพิ่นก็เชื่อมั่นไว้ใจบ่าวต้าพ่อลูกสามเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอนมัดจำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เด้อครับ เหลือ YAMAHA PSR E สี่ ห้า สาม ตัวนี้นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ ราคาหมื่นห้าร้อยรวมส่งแถมที่วางโน้ตกับอ่าขาตั้งคีย์บอร์ดให้ด้วยครับตัวนี้ เหลืออยู่หนึ่งตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สนใจโทรมาได้ด้วยครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะครับ ผมมาอัปเดตสถานะคีย์บอร์ดนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ YAMAHA PSR E สี่ สอง สาม ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณอีกเทียหนึ่งนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดเหลืออยู่ PSR E สี่ ห้า สาม เด้อนะครับ ราคา หมื่นห้าร้อย รวมส่งนะครับ เดี๋ยวสีลงจังหวะให้แต่งเสียงให้เรียบร้อยพู้นแหล้วนะครับ อ่าคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะครับพามาอัปเดตคีย์บอร์ดล่าสุดเพิ่นจองมัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอให้การงานการค้าขายของเพิ่นเจริญรุ่งเรืองเด้อเพิ่นทำการค้าขายนะครับ เป็นพ่อค้าเพิ่นก็ได้เบิ่งช่อง YouTube บ่าวต้าเพิ่นก็ได้ติดตามมานะครับบ่มาเห็นคีย์บอร์ดเพิ่นก็โอนมัดจำโทรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้เพิ่นค้าขายอ่าให้ร่ำให้รวยเด้อครับ สาธุสาธุอาผมก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม